รัมย์สะดวกคุยไหม
ได้ได้อยู่พี่
พี่เต้ยเจอแม่แล้วเนี่ย
ฮะ
เจอแม่แล้วนั่งคุยกับแม่อยู่ตรงเนี้ย
จริงป่ะพี่
จริง แม่ร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ย คิดถึงลูกชายเขาเนี่ย
ผมพูดอะไรไม่ถูกเลยพี่เต้ย เอ
<laughs>
อ เจอที่ไหนอะพี่
เจออยู่ที่สุราษฎร์ธานีบ้านเกิดแม่เลย
ครับเอ่อ เอา แล้วเออแล้ว เอ่อแล้วทำไงต่อพี่แล้วแล้ว
ทำไงต่อจริงๆอะพี่เต้ยอยากให้ลางานกระทันหันเลยอยากจะอยู่ร่วมโมเมนต์ตอนรัมย์ได้เจอกับแม่มากๆเลยเนี่ย
เอาลูกเอาหลานมาด้วย
เอาหลานมาด้วยป่ะแม่ แม่บอกเอาหลานมาด้วย
แล้ว
เป็นไงเป็นไงตอนนี้รู้สึกไง
ครับทั้งทั้งช็อกทั้งดีใจเลยพี่
อืมแม่ก็ดีใจมากเหมือนกัน
เอาไงดีวะพี่ เดี๋ยว ผมโทรลางานแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมครับผม
โอเค ได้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 ครับผม
ครับ
ครับครับ โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเรารอคำตอบจากน้องรัมย์ส่วนทางนี้เดี๋ยวเต้ยรบกวนแม่เท่านี้วันนี้
ได้ค่ะ
แล้วถ้าลูกชายเซโอเคเดี๋ยวเราแชทไลน์คุยกัน
โอเคค่ะได้ก็จะได้เจอกัน
โอเคได้ครับผม
การรอคอยที่จะได้พบหน้าแม่เป็นครั้งแรก กับคำถามที่รอคอยคำตอบมาตลอดชีวิต นาทีเผชิญหน้าของสองแม่ลูกจะเป็นยังไง ติดตามในตอนต่อไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า